เอาเป็นผู้ใดเนาะบ้านนี้เนาะ
จงอางกลางสอดแจ้งค่ะ
เอา ว่าโตนี่วัดผู้สาวบ้านใดจังซั่นดอก
ข่อยงามบ่แม่
สวัสดีค่ะ
จ้า บ้านเป็นผู้สาวบ้านตาใสมาเป็นประกวดนางงามอยู่รอนี่ที่สันเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันหมอลำเพชรชลาประสาการแก้จงอางคร่างสอดแจ้งค่ะ อันนี้น้องโดมโค้มเขียวค่ะ
โอ้ยเพิ่นได้ผู้สาวผู้บ่าวมาใหม่ตัวนี้ควงใหม่ตัวนี้แหมพวดน่ะ แกเป็นเลือดเนาะสู
มาแต่ตลาดนัดได้นี่
เด้คนบ่เบิ่งบ่หยังบ่
เบิ้งเหรอเนาะเบิ้งเนี่ยแนวใดตลาดนัดไหม
โอ้ ยไปตลาดนะได้ถุงเดียวมาเงินแท้เนาะบัดนี้
ห้องน้ำเบิดตลาด
ได้สมประจอม
ได้สุปลาจอม
เด้ เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละ
ได้สมประจอมมากปะนี่
คนบ่จบผู้งามมันสิกินสมไปจ้อมบัดนี้
โอ้ยอาหาร
เพราะว่าเป็นคนไทยเด้อแม่เออ
นี่อาหารสุขภาพอาหารคนสวยนะคะ กินเข้าไปแล้วจะหุ่นดี
เออ
ไม่ใช่ว่ามันจะทำให้ไขมันลดสลายนะคะ แต่มันเป็นโรคตับค่ะ มันก็เลยแบบว่าผอมค่ะ
เออ
พุ่นแหละเรามีครูมามื้อนี้จงอางจงอางเอาพริกไปดิบไปกินกับบ่นั่นน่ะ
เอาค่ะ
เอาซะเนาะ
อืม
นี่นะเสียไปอันป้นอันกับเสียไปอันซุป นี่
เอาทำแม่ เอาบ่เคียเอาบ่เฮ็ดเพียงบ่ล่ะ
มาเห็ดเฟื่องค่ะ
แม่สิไปเสียบมาเสียบมาเสียบมาเราไปในย่างหอมๆ
เอ้
ตำแก้วสดี
ยซั่วสิได้กิน
เออ อยากกินอร่อยต้องรอนะจ๊ะ
ยับออกมาจักหน่อยแหน่บ่เห็นขานั่นน่ะ
อยากแซ่บต้องอร่อยนะจ๊ะเอออย่ามาผิดป่ะ
เอ้ยพุ่นน่ะสวดเล่าสวยบ่เลิศบ่จ้า
คันว่าสวยออกบ้านบ่ได้ค่ะแม่จะด่า
ผู้ใดบ่ <laughs>
ก็ง่ายๆคือแม่เข้าใจว่าลูกเป็นบ้านะแม่
เออบ่ละเขาก็ว่าคนสวยล่ะเนาะเขาบ่ได้ไปว่าเป็นบ้าดอก
คันบ่บ้าเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
แม่นค่ะ
ไปย่างตลาดนัดคลองถมผู้บ่าวแซวว่าซั่น
โคตรหอม
<laughs> เขาก็สิว่าคนงามเนาะ
เพิ่น บ่เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ก็เฉพาะโควิดมันอยู่โดนล้าปะนะ มันหมายความว่าอะไรเขาต้องดีใจบ่นี่แม่ ฮะ หนูต้องดีใจบ่
บ่เพราะว่าโควิดก็บ่ดีใจปานใดล่ะเนาะบ่ได้เป็นเนาะ
บ่ ก็เฉพาะโควิดอยู่โดนแล้วว่าจั่งซี้แม่
เออ
ข้อยต้องดีใจบ่นี่
<laughs> ความหมายมันว่าจั่งใดเจ้าสิดีใจอยู่บ่จั่งซั้น เขาก็เว้าหยอกไปจั่งซั้นล่ะจงอางเอ้ย
นี่
มื้อนี้สาวจงอางมาซื้อของร้านแม่ตึ๋มชาแนลจ้า
ค่ะฝากช่องแม่ตึ๋มชาแนลเนี่ยเด้อค่ะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
พุ่นน่ะ
ก็สิมาซื้อเห็ดเฟียงบ่แม่นหยังเด้เมื่อวานนี่ไปเก็บเห็ดแล้วโคกวัดป่า แหงขี้นหินอยู่ว่าแม่ตาตะกะแตน
ไปให้เจ้า
มื้อนี้ก็เลยมาเก็บเห็ดร้านแม่ตึ๋มค่ะ
ไปให้เจ้าไปบ่แม่นเห็ดบ่แม่นฝนบ่ตกเนาะยามนี้เนาะ
โอ้ยจักเราเนาะเห็นเขาถ่ายลงในเพจนั่นเพจนี่กะ เห็ดเพิงเขาดอกแตกผ้าหญ้าอยู่หั่นแหมตะแกรงหวานพุดพุดพุด
เออ
มันจะของไปอีหยัง แล้วบ่ได้หยังจักอย่าง
เดี๋ยวไปซุบใส่หยังล่ะนั่นน่ะจงอาง
ก็สิไปซุปใส่อีหยังก็สิซุปใส่ปลาแดกเท่านั้นตัว
เอาบักแข้งเอาไปเมื่อเช้านั่นเด้ก็ซุบใส่กันตัว
กินหมดแล้วบักแข้ง
กินหมดแล้วบ่
พอสองขีดไปหั่น
จงอางเราเฮ็ดแนวกินดีดีเฮ็ดกินเอาเองเลา
เอาอีหยังอีกเนาะฮะนี่เนาะ
บักพริกแหวก
เราบ่กินผงชูรสคือกันกับแม่ตึมล่ะจงอางก็ได้
บ่กินผงชูรสค่ะบ่คือแม่ไฟทอง
ปลาบ่ตายเราก็บ่กิน
เออบ่คือแม่ไฟทองย่องแย่ปลอดภัยและกังวลเพื่อประหยัดขจัดทุกข์หมดโศกโรคภัยขจัดภัยหมดโศกโรคทุกข์ค่ะ อันผู้นั้นเลยนะแม่เฮ็ดได้กินบ่ใส่ผงชูรสกลับไปฮอดห้องแล้วก็เทผงชูรสตืม
เออเราซื้อมาไว้ตั่วเลาว่า
แล้วซื้อมาไว้ค่ะ
<laughs> เราซื้อมาไว้จงอางเราก็มีคู่มามื้อนี้มีแต่ผู้แต่งตัวสวยๆจ้า
มากับน้องโดมโคมเขียวค่ะมากับน้องโดมค่ะ
จ้า
น้องโดมโคมเขียวกับน้องโจอางร่างกี
บ่นแหล้ว
ป้าบางแน่เนาะ
ท้องก็บ่มีติให้สวยคักแท้
โอ้ยขี้ผูออกอยู่เด้
แต่ว่ามีเป็นรูปมีนมอยู่ตั่วล่ะ
เออ มัน
หมูยอเป็นแต่แสบเลย
เป็นอ้วนเป็นหยังขึ้นมาแต่ตะกี้มัน
เฮ้ยขี้โผอยู่ไสล่ะล่ะเอ้ยแม่คำหาก็บ่มี
เบาบางกว่านี้ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยค่ะ
นุ่งก็บ่มีอั่นชุดก็บ่เป็นตันผู้ลางคนเนาะนุ่งมันเป็นลอนเป็นลอนมันเดะแอวทางหลังนั่นน่ะเป็น
ก็สิใส่ทั่วทีบทั่วแดนมันฮ้อนหลาย
เออ
มันบ่เป็นตาอยู่
เป็นอันอยู่
ฮ้อนหลายบัดนี้ก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนนั่นแหมค่ะ
มันก็สิ มันยาวโพดมันก็เลยมันบ่เป็นนั่นตั่วมันยาวแล้วก็ได้
บ่ใส่ชุดธรรมดาก็ฮ้อนมันเอามันฮ้อนหลายแหมสิเล่นน้ำก็บ่ได้ย้านแหล่ย้านตากแดดย้านเป็นไข้
โอ้ <laughs> นุ่งจั่งซั้นซั้นแม่นเจ้าแดดเจ้าแฮ่งสิดำ
เอออีหลีบัดนี้ก็เลยโอ๊ยบ่มีเวียกอิหยังแต่งชุดงามๆไปหาย่างตลาดพอให้คนได้หัวก็น่าว่าซั่นว่า
<laughs> หัวท่าแม่เจ้า <laughs> หัวใส่กล้องให้แหน่แม่เนาะเห็นว่าก็ได้ พอให้เขาได้
คือบ่มีขนมอันนั้นนี่แม่
เอาหยัง
ขนมมันนั่นแม่ขนมปังอันที่มันโอบน้ำตาลแม่
โอ้มันทันได้มาเขาหยุดอั่นสงกรานต์จ้า
หนูมักอันนั้นล่ะขนมปังนั่นล่ะมันจั่งแซ่บ
อืม เขาบ่ทันได้มา
มันจั่งถึงเบาหวานดี
โอ้ยมันจั่งถึงเบาหวาน
มาหัวเป็นแต่หีเขี้ยว
<laughs>
เขาเรียกว่าสดชื่นแม่
เออ
เขาเรียกว่าจิ้มสดชื่น
ยิ้มสดชื่นบ่
แม่นค่ะ
จ้าสิได้จื้อไว้นะ
<laughs> สิได้คือเว้ย
จิ้มสดชื่นเออ
คนเว้าดีเนาะเลาแต่เลาเว้าให้เรื่องอั่น
พูดมาก
ต้นสาระอยู่อั่นอิหยังเกาะหมู่เจ้าไปลำแหมจงอาง
อยู่อันยโสธรค่ะ
เออเลารู้จักความหมายมันคักกะด้อจงอาง
ถอยห่างสักนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
<laughs> มาออนซอนแท้น้อ <laughs> มาออนซอนแอวแท้น้อ
ที่รู้สึก
พู้นน่ะมีหมอลำมาเต้นให้อยู่หน้าร้าน
พักค่ะพักค่ะร้านแม่ตึมชาแนลค่ะ พักค่ะ
<laughs> จงอางเลาใจดีอิหยังบุนี่มื้อนี้จ้า เลาแต่งชุดสวยมา
อันนี้ฟักทองค่ะ มะอึค่ะ
จงอางสิเอาบักเขือไปซุบใส่บ่นั่นน่ะ
แตงจริงแตงไทยบอสิซุปแต่เห็ดแหม่
เอ้ามันสิแซ่บบ่ล่ะบ่มีแนวไปใส่จัก
เอา ก็ยังมาซุปเห็ดเนาะ
เอ้ามันก็บ่แซ่บแล้วมันก็แห้งคอรอ
โอ้เขามีแมงดาพุ่นแนวมันสิแซ่บ
ติ
มันบ่มีแมงดาเนาะ ไปสอนกับบ่พออันจักตัว
เอาหยังอีกบ่นั่น
บ่ใจส่ำนั่นล่ะ เจ้าบาทท่านี่ ไปเอาละไปบัดนี้พี่น้องค่ะ
เอาเอาตัวจบตัว
ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องด้วยค่ะ ติดตามช่องคุณแม่ตึ๋มชาแนลค่ะ
มื้อนี้เป็นวันหยัง
แล้วก็อันนั้นเดี๋ยววันนี้
สง
เพจอีหยัง เพจ
ปีใหม่ไทยค่ะ
เพจแม่
มื้อนี้เป็นวันปีใหม่ไทยค่ะ วันปีใหม่ไทยเริ่มตั้งแต่ 13 14 15 พุ้นละค่ะ 3 มื้อเนาะค่ะ
ค่ะ
ปีใหม่ไทยนะคะ เป็นวันเนา เอาพระลงสรงน้ำนะคะ บุญนี่คือบุญเดือน 5 บุญเดือน 5 คือบุญสงกรานต์ เริ่มนับปีใหม่ไทยค่ะ
จ้า
เออ บุญสงกรานต์นี่ค่ะ
เออ เขาเฮ็ดปีใหม่ไทยจ้า
เมื่อเดือนต่อไปก็แม่นบุญบั้งไฟค่ะ
จ้า
เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญสุขุสุขคนค่ะ
ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผู้เดินทางกะให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย
<laughs>
สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรกับวินาศสันติสุขุสุอย่างนะคะ ร่ำร่ำรวยๆ สุขุสุขคนค่ะ
จ้า
ลาแล้วค่ะ
จ้า ขอบคุณมาก สาวจงอาง น้องหยังบ่ผู้ชื่อ
น้องโดมค่ะ
น้องโดม
น้องโดม จ้า ก้มเขียวค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณมากจ้า กดให้แม่ตึ๋มแน่เด้อ ช่องแม่ตึ๋ม
กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตามด้วยนะคะ
จ้า ขอบคุณมากจ้า
ก็จะมาเดินกุยกายวุ่นวายอยู่